สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลพัฒน์พิกุลขาว วันนี้ป ห้า จะมานำเสนอเรื่องภาษาถิ่นค่ะ เรามารู้จักภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นกันค่ะ ในแต่ละภูมิภาค ภาษาถิ่นจะมีถ้อยคำ สำเนียงภาษาที่แตกต่างกัน แต่ความหมายเหมือนกัน เราไปฟังภาษาถิ่นกันนะคะ ฉันเป็นคนภาคกลาง
สวัสดีเจ้า เปิ้ลเด็กหญิงกัลยา เหนือกว่าหวาย เป็นคนภาคเหนือ
สวัสดีจ้า ข้อยชื่อเด็กหญิงพิยดา โพธิ์สุวรรณ เป็นคนภาคอีสานจ้า
หวัดดี ฉันชื่อนภัสสร ภักดีบุรี เป็นคนภาคใต้
ย่าหรือยาย
แม่อุ๊ย
แม่ย่า
แม่เฒ่า
เพื่อน
เปื้อน
เสี่ยว
เพื่อน
มอง
ผ่อ
เบิ่ง
แล
พูด
อู้
เว้า
แหลง
โกรธ
โขด
สูน
วิบ
เที่ยว
แอ่ว
เลาะ
เที่ยว
ฉันคิดถึงเธอมาก
เปิ้นคิดถึงตั๋วแต๊แต๊เน้อ
ข้อยคิดฮอดเจ้าหลายหลาย
ฉันคิดถึงตัวมาก
ทำอะไรอยู่
ยะหยังยุ
เฮ็ดอิหยังอยู่
ทำไรอยู่
ฉันกินข้าว
เปิ้นกิ๋นข้าว
ข้อยกินข้าว
ฉันกินข้าว
อร่อยไหม
ลำบ่
แซ่บบ่
หรอยไหม
ฉันไปดูหมูเด้ง
เปิ้นไปผ่อหมูเด้ง
ข้อยไปเบิ่งหมูเด้ง
ฉันไปแลหมูเด้ง
น่ารักไหม
น่าฮักเมิน
น่ารักอยู่บ่
น่ารักมาก
เธอไปด้วยคงสนุก
ตั๋วไปคงม่วนแต้แต้
ถ้าเจ้าไปนำคงม่วนคัก
เติ้นไปกันคงหนุก
ฉันกลับบ้านนะ
เปิ้นปิ๊กบ้านแล้วเน้อ
ข้อยเมือเรือนแล้วเด้อ
ฉันหลบบ้านนะ
นี่คือความงดงามทางวัฒนธรรมภาษา และความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นที่ไม่เหมือนกัน ถ้าใครสามารถพูดภาษาถิ่นได้ทั้งสี่ภาค ก็จะเป็นเสน่ห์แก่ตนเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า